ใช่ห้วยชัดเจ๋วเว้ยไม่ไม่ชัด
ครับผม
ที่ว่าอันนี้ไม่ชัด
โอ้มื้อนี้ เสือร้องไห้ครับผมอันนี้ก็ ย่างซี่โครงหมูโอ้นี่แจ่วขมๆครับ แจ่วขมๆนี่ก็ คนๆแน่ครับผม คนแน่ ผักก็มีบักแตงลายครับผม แตงลาย บักเขีย เขียขาวกรอบครับผมตัวนี้ นี่โอ้บักลิ้นใหม่ครับผมบักเพกา นี่กุยช่าย ก็สิมีมะละน้อยครับผมนี่ผมเตรียมเก็บมาแต่หน้าบ้านครับ ตัวนี้ปลูกเองครับผม ปลูกเอง นี่ หน่วยกำลังงามๆเลยครับนี่กำลังนอนใส่ได้ครับผมบ่ขมหลายครับตัวนี้ บ่ขมหลายเนาะ มีอ่อมครับผม อ่อมโอ้ เบิ่งพุ่นล่ะ นี่กำลังปรุงร้อนๆครับผมร้อนๆเลย ร้อนเลยครับแต่มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวครับนี่เป็นข้าวสวยแทนโอ้ที่เป็นแนวไหนเนาะจุครับ จุซี้น กับข้าวสวยเพิ่นว่า นี่หัวปีไปกินได้กันครับผมตัวนี้ เขาท่ากันครับนี่ผักอีเลิศเนาะ ผักอีเลิศบ้านเฮา โดน มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เห็นเหรอน้ำลายแตก โอ้เป็นไงครับ ครับผมเสือฮ้องไห้ครับผมก็ สามสิบกีบที่ขาดบ่ได้ครับ งามๆครับวันนี้พี่น้อง เอาสำนีก่อนเนาะเว้าหลายใจห่างครับผมเราจะพาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันครับผม สำนีก็สวัสดีครับผม